บริษัทเอเชียโพแทสอินเตอร์เนชั่นแนลอินเวสเมนต์กวางโจวจำกัด ได้จัดพิธีฉลองการเสร็จสิ้นการทดสอบโครงการผลิตโบรมีน ซึ่งมีผลผลิตรายปี หนึ่งหมื่น ตัน ในแขวงคำม่วนทางตอนใต้ของลาว ท่านมาลัยทองคมสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ของลาว ซึ่งเข้าร่วมพิธีข้างต้น แสดงความหวังครับว่าโครงการนี้น่าจะนำไปสู่การก่อสร้างกลุ่มอุตสาหกรรมในอนาคต และมีส่วนส่งเสริมการสร้างอุตสาหกรรมการสร้างความทันสมัย และการสร้างเมืองของสปป.ลาว ท่านวันไซพงษาวัน ผู้ว่าการแขวงคำม่วน กล่าวครับว่าโครงการนี้ไม่เพียงแต่สร้างโอกาสการทำงานจำนวนมาก แต่ยังดำเนินปฏิบัติการทางสังคมอย่างเข้มแข็ง เช่นการบรรเทาความยากจนเชิงอุตสาหกรรม อันหนึ่งครับโครงการผลิตโบรมีนตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมวงแหวนอัจฉริยะนานาชาติเอเชียโพแทสของแขวงคำม่วน ส่วนโบรมีนมักถูกเรียกใช้เป็นวงกว้างในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น สารหน่วงไฟ เภสัชกรรม และสารตัวกลางยากำจัดศัตรูพืช ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว